ในตอนนั้นหลังคาอย่างนี้แหละ
หน้าปีนไปได้แต่ก็เสี่ยงเกิน
เอา กรงไปตั้ง
ไหนล่ะ
มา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 
หลังเสาอยู่หลังเสา
มามามา
โอ้ย
ไม่หันมาเลยหันมาสิ
หลวงพ่อมันจะมาแล้วหรือเปล่าเขามามอง
มาเดี๋ยวโดนนกเขาจิก จิกแล้วตะเลิดอีกนกเขาหรือพิราบเนี่ย บินตามกันไปซะ <laughs> ไม่ใช่บินตามกันไปซะนะ
อย่าพึ่งเด้อ แม่ก็ไม่มีปีกบินตามเด้อ
อย่าช็อป ถ้าไม่ได้ช็อปผ่าน ShopBack ดาวน์โหลด ShopBack วันนี้
มาเร็ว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  นี่มันเอียงหูฟัง
เขาเป็นกินชีสน่าจะฟังเสียงกินชีสมากกว่า
อ๋อ คนละพันกันนั่นเอง
อันนี้ น่าจะเป็น ระเบิดหรือเปล่า
ใช่
เขามองไม่เห็นหรือเปล่าว่ามันไกลไปหรือเปล่า อยู่หลังเสา
โซ่เอ้ย
แก้วเอ้ย มาเร็ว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  มาเร็ว มาเร็ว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  มานี่เร็ว
หิวแล้วเริ่มหิวแล้วน่ะเริ่มตะแคงมองแล้ว
มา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 
น้ำไหมลูกน้ำไหมเอาน้ำไหมเอาอะไรเลือกเลย
มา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  มาเร็ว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 
น้ำเหอะ
เอา มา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 
มุดแล้ว
เออลงมาข้างล่างแล้ว
เอาแล้ว ไอ้นกเขา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไอ้นกเขาขับมาแล้ว
เขาจะมาตีเธอแล้วนะเธอจะไม่ลงมาจริงๆเหรอ
เมื่อกี้ก็โดนตีรอบนึง
เมื่อกี้ก็นกเอี้ยงตีมารอบนึงแล้วนะ
มาเร็ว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 
เธอสู้เขาไม่ได้หรอก
เร็ว อุ้ยลูกค้ามา นี่เสาไฟฟ้า